สวัสดีครับเจมาโตะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ก็มาเรื่อยๆแหละนะใน Free Fire ซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมนี้น่าจะถูกใจผู้เล่นที่ชอบเล่น โหมด ซี ซี หรือว่าเป็นผู้เล่นสายชาร์จนั่นเอง เนื่องจากว่ามีปืนใหม่ที่ทั้งเท่แล้วก็ดีนะครับ มาในกิจกรรมนี้ด้วย ส่วนผู้เล่นสายแฟชั่นก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มีแฟชั่นใหม่มาความจริงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็มาในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา อันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว มอเตอร์ไซค์ นะครับ มอเตอร์ไซค์โมโค อยู่ไหนวะ ยากกันเนี้ย ยากกันเนี้ย ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ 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 มอเตอร์ไซค์โมโค นี่ แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ธีมเป็นของเดือนนี้ เดือนนี้ธีมมันจะเป็นโมโคถูกไหมก็จะเป็นสีม่วงๆ สีฟ้าๆนะครับ